สวัสดีค่ะ Nicetomeetyou ค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่ไนท์พาทุกคนนะคะ ไปสมัครอีเมลนะคะ สร้างอีเมลใหม่นะคะ ซึ่งก็น่าจะทำได้แล้วนะคะ ด้วยมือถือเลย คลิปนี้ค่ะไนท์จะพาทุกคนนะคะ มาสมัครสร้างช่อง YouTube นะคะ เพื่อทำการอัปโหลดวิดีโอลงไปนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือการสอนสร้างช่อง YouTube นะคะ ว่านำอีเมลจาก Gmail เนี่ยเอามาใช้ยังไงนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูกันเลยเนาะสำหรับคนที่อยากมีช่อง Channel นะคะทำตามได้ง่ายๆด้วยมือถือ แต่ต้องมีอีเมลด้วยนะคะของ Gmail ซึ่งคลิปที่แล้วนะคะไนท์สอนเรียบร้อยแล้วนะคะ การสมัครอีเมลเนาะก็ไปดูกันก่อน แต่ถ้าใครมีอีเมลแล้วนะคะ ก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับมือถือทำได้ด้วยมือถือฝากกดติดตาม Subscribe ช่อง Nicetomeetyou ด้วยค่ะ เรื่องราวดีๆเพียบไปดูกันเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หน้าจอมือถือของไนท์แล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเข้าแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า YouTube นะคะ เป็นแอปพลิเคชันของ YouTube เลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นตัวนี้ค่ะ โอเค จิ้มเข้าไปเลยนะ ปั๊บนะคะ เราจะมาทำการสร้างช่อง YouTube นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเมื่อเราเข้าแอปพลิเคชันนี้เนาะเขาก็จะให้เรานะคะล็อกอินนะคะด้วยอีเมลของ Gmail ที่เราสมัครไว้นะคะตะกี้นี้นะคะใน คลิปก่อนหน้านะคะ เราก็มาทำการกรอกอีเมลนะคะ แล้วก็ใส่ password แล้วก็ล็อกอินได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะถ้าเราจิ้มดูนะรูปตัว N นะ นี่ตรงนี้นะคะปุ๊บนะคะ มันก็จะเป็นข้อมูลเดียวกันกับที่เราสมัครบัญชี Gmail ตะกี้เป๊ะเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เนาะตรงนี้นะคะจะเป็นแบบว่าเป็นชื่อที่เรากรอกไปเลยนะคะ ก็คือชื่อจริงนามสกุลจริงเขาจะเอามาตั้งนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะไนไม่แนะนำให้เอาเป็นชื่อช่อง Channel นะคะ เราจะต้องทำแบบอื่นนะคะ ก็คือ <coughs> วิธีการนะคะ ให้เราเข้าไปที่นะคะ โดยถ้าคนเข้ามาครั้งแรกเนี่ยจะได้กรอกชื่อกับนามสกุลเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นช่องหลักนะคะ หรือว่าเป็นบัญชีหลัก ซึ่งในการสร้างช่อง Channel YouTube ไนไม่แนะนำนะคะน่าจะให้มาสร้างเป็นบัญชีแบรนด์นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าคล้ายๆแบบเรามี Facebook ส่วนตัวแล้วเราก็มีแฟนเพจแยกไปอีกนะคะ ซึ่งสามารถจัดการได้ง่ายนะคะ ด้วยการล็อกอินด้วยบัญชีหลัก แต่ว่าไม่มีคนรู้ว่าเราบัญชีหลักของเราคืออะไร แล้วตรงนี้สามารถจัดการได้ง่าย อีกหน่อยเพิ่มแอดมินอะไรก็ง่ายค่ะ ทีนี้ค่ะ มากดตรงนี้ค่ะ เอาใหม่นะ ให้ทุกคนจิ้มไปที่ตัวตรงนี้ค่ะ ที่เป็นรูปโลโก้นะคะของเราเนาะ รูปโปรไฟล์นะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นค่ะ แล้วก็เลือกคำว่า ความช่วยเหลือและความคิดเห็นค่ะ ปุ๊บนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ให้พิมพ์คำว่าตรงนี้นะ พิมพ์ตรงช่องว่างนะคะ อธิบายปัญหานี้นะว่าสร้างช่องค่ะ พิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะคะ สร้างช่อง แล้วก็กดค้นหาค่ะปุ๊บนะคะ สร้างช่องใหม่นะคะ นี่นะคะ เขาบอกว่าเนี่ยที่ในบอกตอนแรกนะคะ ก็คืออันนี้เป็นสร้างช่องส่วนตัวเนาะ พอล็อกอินอีเมลปุ๊บจะเป็นการสร้างช่องส่วนตัวนะคะ เราจะมาสร้างช่องด้วยชื่อธุรกิจหรือชื่ออื่นๆนะคะ ซึ่งนะคะจะสามารถตั้งเป็นชื่อช่องต่างๆได้นะคะ อย่างเช่นเนาะ อย่างชื่อ Nicetomeetyou เนี่ยก็เป็นชื่อธุรกิจนะคะ หรือว่าจะเป็น เที่ยวเชียงใหม่ง่ายๆสไตล์ไนท์หรือว่าตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือ กับครูไนท์อย่างเงี้ยครูไนท์สอนตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือนะคะ ก็คือมันจะเป็นแบบชื่อช่องในนามธุรกิจในนามแบรนด์นะคะ ให้คนจดจำเนาะ อย่างช่องแบร์ฮักมิ้นไอโลมอโลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะสร้างช่องด้วยชื่อธุรกิจแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะให้เราจิ้มคำว่ารายการช่องของคุณ ปุ๊บ เราก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ เมื่อเราเข้ามาเจอหน้านี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่ออีเมลนะคะ แต่พอดีในล็อกอินอีกอีเมลหนึ่งไว้อยู่นะคะ แต่มันจะหน้าตาเหมือนกันเลย เขาก็จะบอกว่าชื่ออีเมลอะไรนะคะ เราก็จิ้มตรงสร้างช่องใหม่ได้เลยค่ะ ปุ๊บนะคะ สร้างช่องใหม่ค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้นะ เราก็มากรอกรายละเอียดตรงช่องว่างนะคะ หากต้องการสร้างช่องใหม่สร้างช่องในบัญชีแบรนด์นะคะ เราก็จิ้มได้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ไปเนาะ ว่า <coughs> ตั้งชื่ออะไรดีนะคะ เอาเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษดีชื่อช่อง Channel นะคะ โดยปกติแล้วบางคนจะชอบตั้ง มันตั้งได้ทั้งชื่อภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ แต่โดยตัวนายเองนายแนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ การสร้างชื่อช่องนะคะ แนะนำให้เป็นอาจจะมีชื่อตัวเองอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็บอกรายละเอียดว่าทำอะไรนะคะ เช่น ไนท์ตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือ ไนท์พาเที่ยวเชียงใหม่ อะไรแบบนี้ค่ะ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไนท์ชอบคำว่า Nicetomeetyou ค่ะ นะคะ ก็พิมพ์ไปเลย Nicetomeetyou มันตั้งซ้ำไม่ได้นะคะ อะไรก็จะตั้งไป ชู 1 2 3 4 5 นะคะ โดยปกติเนาะตั้งชื่อช่องนะคะ สัก 3-4 คำก็พอแล้วนะคะ ยาวไปเดี๋ยวคนจะจำไม่ได้นะ แต่อันนี้สร้างเป็นตัวอย่างนะคะ โอเคค่ะ เราก็มาลองดูว่าสร้างได้ไหม มีคนตั้งไปหรือยังนะ กดคำว่าสร้าง ปุ๊บ ชื่อนี้ไม่ได้นะคะ ย้อนกลับไป เอาเป็น โอเคค่ะ สร้างเป็น Nicetomeetyou 2 ได้นะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมาที่หน้าตาแบบนี้นะคะ พอสร้างช่องได้แล้วเนาะ เขาก็จะบอกว่า คุณได้เพิ่มช่องลงในบัญชีของคุณแล้วค่ะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ วิธีการสร้างช่อง YouTube ด้วยมือถือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปค่ะไนท์จะมาสอนนะคะ การเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เนาะ เปลี่ยนรูปในช่อง Channel ของเราเองนะคะ ว่าให้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ยังไงนะคะ เปลี่ยนรูปภาพหน้าปกยังไงค่ะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับมือถือนะคะ เกี่ยวกับ YouTube ตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือฝากติดตาม Subscribe ช่อง Nicetomeetyou ด้วยค่ะ โอเค เจอกันต่อคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ทุกคนมีช่อง Channel ของตัวเองแล้วนะคะ 1 อีเมลนะคะ สามารถทำได้เยอะมากๆหลายช่องเลยนะคะ เป็น 10 หลาย 10 เลยค่ะ ด้วยอีเมลเดียวนะคะ แล้วก็ต้องสร้างช่องแบบที่ไนท์สอนด้วยนะ ไม่งั้นได้ไม่ได้นะคะ ได้ช่องเดียวนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ บ๊ายบาย เจอกันต่อคลิปหน้าค่ะ